นี่หยังอีกเห็ดตาเบียติ <laughs> อยากหูไปบัดสุเห็ดเด้ เออ แล้วเห็ดนี่หยังอีกวะนี่เห็ดนี่หยังนอนมึงดู เห็ดนี่หยังนี่ปลาเอ็มเฮ้ย คือเป็นสีเหลือง โอ้เขาก็เป็นจั่งสี เห็ดอีหยังละดอกมันก็งามอยู่ตัวละพี่น้อง เห็ดอีหยังละปลาเอ็ม โอ้เป็นหัวเป็นหนามเป็นหนามนี่แม่พุ่นน่ะ อันอันเนื้อมันคือคืออันนั้นเถอะบัดนี้ เนื้อมันคือคือเห็ดผึ่งเถอะเนาะบัดนี้ปลาเอ็ม อืมเห็ดตายเบี้ยอีกติ อืมมันก็เกิดไปทั่วเนาะจักมันเห็ดอีหยังเป็นเห็ดอีหยัง น่ะ มันกินได้ปะว้ายผีผีตะปุตะปีขึ้นเห็ดอีหยังล่ะเหรอ พุ่นน่ะเป็นหนามเป็นหนามขึ้นแต่ว่าเนื้อในเขาคือ ทำไมเหมือนเห็ดผึ้งจังเลยล่ะ เนื้อในเขาน่ะ อืม โอ้ยแบบค่อยเสีย อืม อืม เห็ดอีหยังวะ มันก็มีเห็ดใหม่ๆมาให้ล่อตาล่อใจให้อยากให้ให้เฮาอยากหูเถอะเนาะ นี่อีกบ่พะนะ อืม คอยก็อยู่ผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะเออหาสรรหาเห็ดตัว เอออยู่ในป่าผู้เดียว แบบบ่บ่ได้ไปไสนะพี่น้องบ่ได้ไปหาเห็ดทางอื่นก็เลยแบบไม่ไม่เจอเห็ด ที่มันสถานที่แปลกๆมัน มันอะไรล่ะ มันบ่แม่นป่าลึกนะนะมัน ไม่เจอเห็ดหลากหลายเนาะมันก็แล้วแต่พื้นที่อีกนั่นแหละพี่น้อง เอออำเภอนี้มีเห็ดนั้นอำเภอนี้มีเห็ดเนี้ย เออหมู่ข่อยอยู่นั่นแล้วบ่มีเห็ดนางรมเด้ เออ อีกรัฐหนึ่งน่ะแต่ว่าข่อยบ่มีเห็ดอัน มันปูบัดนี้แล้วก็ เขาบ่มีอันอันดอกผักกูดเอ้ยไอ้ ผักกูด เออเขามีผักกูดข่อยบ่มีผักกูดบัดนี้ข่อยมียอดเขียง เขาไม่มียอดเขืองน่ะ เขามีแต่ผักกูดบ้างเนี่ย มันก็สิเป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง อืม